หมอช้างเปิดราศีปังสุดในรอบ 12 ปี เบอร์1รับดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 30 เมษายน 2567 เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในทางโหราศาสตร์ เพราะดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่มีความหมายที่ดีที่สุด จะย้ายเข้าราศี หรือเมื่อดาวพฤหัสเปลี่ยนราศี หรืออยู่ใกล้ราศีไหน ก็จะส่งผลให้ดวงพลิกฟื้น จากที่แย่ๆ ให้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ดี หมอช้างเผยว่า ใครที่เป็นสายมู สายไหว้ดวงดาวในปีนี้ บอกเลยว่ามีแค่ครั้งเดียวในรอบปี ที่จะเตรียมได้รับพลังจากดวงดาวที่ดีที่สุด ซึ่งก็คือดาวพฤหัสบดี ที่จะย้ายราศีในวันที่ 30 เมษายน 2567 ซึ่งการที่ดาวย้ายก็จะส่งผลถึงแต่ละราศีในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไปสำหรับราศีที่ปังที่สุด จากดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ ได้แก่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภจะเป็นราศีเบอร์ที่หนึ่งในทุกเรื่อง งานเด่น เงินดี ความรักใช่ ชาวราศีพฤษภหากใครอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หลังจากวันที่ 30 เมษายน คุณจะเป็นราศีดาวรุ่งอันดับหนึ่ง ถ้าหากพลาด ดาวพฤหัสรอบวันที่ 30 นี้ ดาวพฤหัสจะกลับมาสู่ราศีเราในอีกครั้งใน 12 ปีข้างหน้า ให้เตรียมทำบุญ เพราะจะดีมาก ราศีเจ้าภาพร่วมที่ดวงดีคู่กัน ได้แก่ราศีพิจิก ราศีพิจิก ดาวพฤหัสให้ผลดีในเรื่องของการเงิน ความรัก โชคจะมาทั้งเงินและความรักในเวลาเดียวกัน ส่วนราศีอื่นๆ หลังดาวพฤหัสย้ายจะส่งผลดังนี้ ราศีเมษ ดวงการเงินดีขึ้น มีความเป็นหลักเป็นฐาน มั่นคงมากขึ้น ราศีเมถุน มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน เรื่องที่ต้องระวังคือปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัว คนใกล้ตัว หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของความรัก คู่ครอง ราศีกรกฎ ส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภ การเงิน การได้อะไรมาอย่างฟลุกๆ สิ่งที่ไม่คาดฝัน ราศีสิงห์จะมีภาระ มีความรับผิดชอบมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องงาน ต้องรับงานหลายหน้าที่ แต่ก็ส่งผลดีในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการทำงาน ราศีกัน ได้ลุ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้า หรือมีโชคดีในเรื่องของการศึกษาที่มากขึ้น ราศีตุล ดาวพฤหัส อาจจะไม่ส่งผลต่อราศีคุณโดยตรง เรื่องที่ต้องฝากคือ อะไรที่มั่นใจ หรือคิดว่าได้ชัวร์ๆควรคิดให้ดีๆ เพราะชีวิต กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ดวงจะดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน บ้าน ราศีธนู ราศีแห่งการเริ่มต้น หลังดาวพฤหัสย้าย จะมีเส้นทางชีวิตใหม่ๆ อาจจะยาก แต่คุณจะผ่านมันไปได้ ราศีมังกร ส่งผลดีในเรื่องของการขยับขยาย การลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ หากมีงานประจำแล้ว อยากหาอะไรมาทำเพิ่ม สามารถลุยได้เต็มที่ ราศีกุม อิทธิพลเลวร้ายจากดาวเสาร์ จะเบาบางลง เพราะมีดาวพฤหัสมาช่วย พบทางออก มีแสงสว่าง ราศีมีน ส่งผลในเรื่องของการทำงาน การเจรจาโดดเด่น คนทำอาชีพเซลล์ นายหน้า ตัวแทน จะปิดการขายได้ดี หมอช้างแนะนำเพิ่มเติมว่า ในวันที่ 30 เมษายนนี้ จะสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้ หรือทำบุญเข้าวัด ถวายสังฆทาน ตามสถานที่ที่เราศรัทธา ทำบุญกับโรงเรียน โรงพยาบาลสงฆ์ โดยตัวเลขที่ดีในการทำบุญก็คือ เลข 5 และเลข 19 เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง